เพิ่งล้างเด้อเข้ามากัน เข้ามา นี่สามห้านะฮะสามห้าโอเค ใครอยากได้คู่ครองที่ดีก็มาตรงนี้เลย อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง <laughs> เลยนี่จะ
แล้วต้องหมูสองคนหมูข้างกัน
มากินมาเบิงหมูมาเบิงยายหมูกับร้านสาวกินข้าว
มันถึงเอากล้องเด้
อืม อืม
ตายจะ
เขาเขา
ตั้ง
เขาค้าหมูยายหมูก่อนหมดแล้วครับผม
เรามันละ
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วขอบคุณครับ นี่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวของ LuiNee Channel นะฮะมาแล้วนะ อืมมาละ อันนี้ก็เสียหิวนะครับ
อืม
<laughs> อันนี้ก็เกาเหลาพี่น้องเกาเหลา ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือนะจ๊ะ ตั้งใจกินสองกัน อ้าย่อยอ่ะพี่น้องต่อเลยปรุงกัน
แซ่บบ้างเขาบอก
ใส่พริกนะฮะ ถั่วถั่วถั่วลิสง น้ำตาลหน่อยหนึ่ง บ่กินบานไร สอนมา สอนมายาย สอนมา เตี๋ยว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 ปาดเส้นไหมพี่น้อง โคตรแท้ เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืดละ
ฮะ
อืดละ เป็นไร
อืดเนี่ย
เป็นไร
บ่ละ นี่อายกินเบิดบ่ น้ำส้มอยู่ไหน น้ำส้มน้ำส้ม ใส่น้ำส้มกันพี่น้อง น้ำมันเศร้า บอกกับเจ้ารสปรุงรสเด็ด มันหอน ไปพี่น้อง
ปาด
จวด
หลาย
โอ้ยนิสัยเนาะ วางวางกล้องมาปึ๊บบัดนึง มาพี่น้อง
กินหลายๆไปลุยงานบัดนี้มื้อนี้มื้อนี้แสน
หลักแสนแม่นบ่มื้อ
ทำ ทำทนายอยู่เมื่อวานนี่ว่าเจ้าเจ้าบอลมาช่วยสองวันน่ะให้โอทีให้นางไหมให้สิ อาถาม มันมามันไม่ได้นี่เหรอมันมันมาในในในของร้านนี่ไม่ต้องหรอก
อืม นี่แน่
ตุนุ่มมันโดนหักหกมือ ตอนเป็นโควิด
เออถือเอาเด้อพี่น้อง มึงบ่เห็นบ่เห็นก๋วยเตี๋ยวไหม
ป้าเจ็ดมือมาพี่น้อยแปดมือป้าสิบสิบมือ
ถือเอาเลยกินแบบนี้เลย
ตูแอดสลาสิ ตูแอดมาบ่ป่วยลาบ่ป่วยบ่ปากบ่ติง
ไปครับ
นึกว่าสิได้โบนัสบ่ได้เด้อมันเจ๊กิ๊กก็บอก
อิ่มแล้วนะเจ้าน่ะ
อืม ด้วยมาหมูหลายๆอ่ะที่หนุ่มตักเอาตลอด
ตับตับ ยังก็ได้อ่ะลูก โอเค
นั่นแหละ นั่งก้อนหมูได้กินที่ดังลุง
วะ
ไอ้นั่งก็คิดว่าสามคนแล้วไง ก็สั่งหลายเท่อืม บางคนได้กินไม่เต็มอยาก
อืม
มีเวลากินแล้ว บายบายเลย ไอ้ดอกปลาสักก็มาอยู่ว่านี่ ปลาสักก็มาข้าวเหนียวก็มีขาย บอลล่ะประเทศเพื่อนมันปลาสักไปอยู่อ่ะ ปลาสักไปอยู่วันจันทร์น่ะข้าวเหนียวจะบ่มีขาย
เกี่ยวเรือ เจ้า
อังคารถึงสักอาทิตย์น่ะมีขายทุกมื้อถามอันนี้นะเขาเมื่อทุกมื้อน่ะ มื้อใดก็บ่มีข้าวเหนียวคือมื้อนั้นบ่มีขายนะ ห่อมื้อละสี่ห้าห่อกล่องนะ
แซ่บ สกิดได้แม่ล่ะ
เออมันกินยูทูบ
กำลังที่ดังทั่วโลกเลย
มีเก็บค่านี้ยังไงค่ะ
อืม เนี่ยพี่น้อง
ใช้น้ำตะไคร้ตัว
ชิมมั้ง
เออว่ะ
บอกให้ชิม
มันก็เป็นอย่างที่ บ่ละ
เฉยๆ
คือยังตะไคร้หัวเดียวแล้ว บ่คือบักบุ้งอะผักบุ้งหอม อดีตแล้วเมื่อไหร่จะได้มาสร้าง
เคยกินแล้ว
นุ้ยแต่แม่เอออ่านอ่านนี้บ่ลืมตัวด้วยนี่
บ่าวพ่อได้หลารู้เลยเด้อ
กินบ่หลับนี่หัวซ้ำนี่ เฮ้ย อาบอนจักเที่ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวกัน
อาอยากกินเขาอ่ายังเช้าอาไปกินเขา
สุดยอดละ มีแคบหมูพร้อมพี่น้องบ่
ขนมขนมปังกับบดเครื่องก่อนได้ป่ะ
น้ำปังแล้วกาแฟ
กาแฟดำตาขึ้นมาก่อน นอนหลับดีบ่หลับขึ้น อ๋อมันคือเงียบแต่แต่ตอนลงเรามาแม่เซ็นหาหลานโรงพยาบาลนี่แม่เซ็นหาโต ว่าอากำลังไปเด้อ สอนล้ำเอ้าตื่นขึ้นมา ว่าปลุกอาแม่เว้าวากว่ามันก็ตื่นจากโมงระวังก็บ่ปลุกว่าคนเก้าโมงครึ่งบัดนี่อาบแลนอาบน้ำบัดนี่โอ้คือบ่ปลุกว่าเอ้าจะไปเมื่อเช้าติ
น้ำตะไคร้พี่น้อง
ไปแก้บนไปไปขอพรน่ะต้องก่อนเที่ยง ไปแก้บนน่ะบ่าย
ไม่รู้แล้ว นึกว่าอีหลาหยุดเบิดมือ
ไม่ได้บอกซ้ำไม่ได้ว่านี่นั่น
ไม่ยังกระชงไม่เสร็จเข้ามาแล้วเพราะว่ามันหลับแล้วเด็ก จนสามารถก็จะได้เห็น
กูเมื่อแต่บอกอ้วนไปปลุกอันโคโค่ว่ะ เอ้มป้องอ่ะไอ้ป้องให้ป้องเสาใส่โลล่าของฉันแม่ก็ได้ได้เอาบอกมาแล้วก็ มันเฮ็ดไว้เมื่อเช้าอาไปซิมแมงเนาะเปิดไฟเปิดอันนี้ขึ้นว่าเอ้าลากระดาษเลยสิแม่นเซ็นซื้อดิเนาะ อันรั่วผานกับบังนั่นแหม่มันเดี๋ยวเห็นเซ็นซื้อแล้วเซ็นให้ลูกใบธนาคาร ใบขอไอ้นั่นใบที่มาเซ็นเมื่อเช้าเนี่ยใบขออันทุนการศึกษา ไปเบิ่งแล้วใบใบขอเงินค่าค่านักเรียนน่ะ ค่าหนังสือนักเรียนน่ะ มันเป็นธนาคารอ่าเดี๋ยวเบิ่งเมื่อคืนน่ะเอ้า จักสิผ่านบ่ผ่านไงก็อยู่ที่โรงเรียนเขาค่ะ
อยากว่าผ่านบ่ผ่านสอบเข้า ยืมเงินบ่
บ่แม่นยืมเงินคือรัฐบาลช่วยแต่เขาให้เดินเรื่องขอ
รัฐบาลยื่นมือมาซอยจั่งซี้เราก็กรอก
เงินมือมันเขาขอเขากรอกข้อความแต่ว่าเขาเบิ่งรายรับรายจ่ายเขา ถ้ามันเกินเขาก็บ่ให้ เข้าใจป่ะอ่าคือจังไอ้คือจังคันอาได้ก็ดีไปคือคือเขาให้เขาให้นี่สองพันนี่เสีย แต่ว่าไม่ได้ให้ตลอดเด้ แค่นะตอนนั้นช่วยนี่ประมาณนี้ เอาขอไว้นะมันขอฟรีเนาะบ่ได้เสียเงินเนาะ
พอแล้วครับพี่น้อง
ของไอ้ปูเดือนละเจ็ดพันนะรัฐบาล
ปิดคลิปให้หน่อย
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ Love you love you.
โอเคครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ subscribe ให้ช่อง LuiNee Channel นะครับผม bye bye love you ครับ